ไปแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว เจเจขา ขาเข้าไปขัด ถ้าปล่อยไปเป็นอันตรายสำหรับควายด้วยนะครับ เอาละครับรอบแรกตัวเดียวเอาตัวเดียว อ้าว
มันรอบพงพิงเสาไว้แล้วมันโตมันมาหลบร้อน <laughs> ยกซ้ายยกซ้าย ไอ้ไอ้จ็อกกี้มันก็มองวันนี้แล้วไอ้คันคนยกธงไปไหนวะเนี่ย
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
เอาแล้ว ไม่แน่ครับไม่แน่ อ่าโอเค
วิ่งนำเลย
เจขา ขาเข้าไปขัด ถ้าปล่อยไปเป็นอันตรายสำหรับควายด้วยนะครับ เอาละครับรอบแรกตัวเดียวเอาตัวเดียว
อ้าว
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
มันลอกธงพิงเสาไว้แล้วมันโตมามาหลบร้อน <laughs> อ่าอ่าอ่ายกซ้ายยกซ้ายแหม ไอ้ไอ้จ็อกกี้มันก็มองวันนี้แล้วไอ้คันคนยกธงไปไหนวะเนี่ย
ไปแล้วครับเอาแล้ว
ไปแล้ว
เอาแล้ว ไม่แน่ครับไม่